ไกลโคตร โอ้ โหมาแบบงงๆ โอ้โหลอยเลยนะครับ มาแบบงงๆ ผมนึกว่าติดกิ่งไม้ ลอยมาเลยแต้มแรก นึกว่าจะไม่มีตัวนะครับหมายน้ำแห้งๆแบบนี้ โอ้นิดเดียวดูดูดู นี่ นิดเดียวปากนิดเดียวนะครับไป แต้มแรกลงถังกัน ย้ายใหม่ ตีสองไม้ นะครับจุดล้มๆมานะ ถ่ายรูปหน่อยไม่ได้ถ่ายนานแล้วกับพื้นนะแต่ว่าอันตรายนะ นี่นี่นี่ไม่ถ่ายแล้ว มาดูกันนะครับ ไซส์ประมาณนี้แหละ ตีไปประมาณสองไม้ ก็ถือว่าดีเลยนะครับไซส์ดี ลายมันดำๆนะ โอ้ ทะลุเลยนะครับ วัดเบานะวัดเบาเห็นในคลิปอยู่มันวัดไม่หนัก นึกว่าติด กิ่งไม้ก็ลบหายแล้วไป ตบอย่างห้าวนะครับลองดูนะครับ โฉบอย่างห้าวนะครับดีนะเราตัดสินใจวัดสวนนะครับ โอ้โหดูตัวนี้ โฉบโฉบห้าวจริง ดูมัน โอ้วัดสวนโอ้ มันมีหลุดครับ นี่ตัดสินใจวัดสวนเข้าไป มันชิงไหวชิงพริบกันนะ ถ้าเห็นคลิปนะไม่รู้คลิปชัดหรือเปล่านะครับ ก็อีกตัวนะครับ ตรงจุดเดิม ที่เราบอกไว้ตะกี้ มาดูไซส์ไซส์ก็ไม่ใหญ่นะครับจุดนี้ จุดเดิมกันเลย ก็ประมาณนี้นะครับ โฉบแรงตรงนี้ไปลองกัน ไม้เดียว <laughs> โอ้ดีนะครับ แล้วก็ใบไม้ต้อนรับ ยังไม่เจอไซส์โดนเลยนะครับ มาทะลุเลย โอเคครับลงถังนะ ก็ถือว่าไซส์ดีนะครับอันนี้ มาแบบงงๆ แต่ก็ยังดีได้อีกหนึ่งแต้ม เต็มคำไหม มันไม่เห็นจริงๆนะผมนึกว่ามันอยู่ข้างบนนะตะกี้นะบนบกครับผมมาวันนี้มาในเสื้อขาวนะครับปกติไม่ค่อยใส่นะสีนี้ ไปเดี๋ยวลุยกันต่อนะครับวันนี้ ตอนนี้เวลา สามโมงสิบเอ็ดนาที นะครับบ่ายสามไปส่งพัสดุมาก็เจอนักตกปลาก็พูดคุย นะ แลกเปลี่ยนกันนะครับผมโอเคไป ครับลุยกันเลย นะครับจะไล่หมายนี้นิดนึง ไปตรงคลองคลองปูนนุ่นนิดนึงนะครับ ก็สไตล์เดิมของเรานะครับ เสียงนี้ก็สไตล์เดิมเหยื่อตัวเดิมๆถ้าไม่ขาดก็ใช้ได้นานนะครับ เมื่อวานไม่ได้ต่อช็อคใหม่นะ เช็คก่อน ก็ยัง ปกติอยู่ไหมอ่าปกติ โอเคอยู่นะครับไม่มีรอยนิดหน่อย นะครับเดี๋ยว ดูอีกสักแป๊บหนึ่งถ้ามัน อันนี้ก็คงต้อง มัดใหม่นะครับ บางครั้งมันมีปัญหานะส่วนมากผมก็จะออกหมาย ทุกวันก็ถ้าสมมติว่าจะออกหมายก็จะ ตัดแล้วต่อใหม่นะครับตรงห่วงนี้นะส่วนมากมันจะยืดนะครับเราดึงบ่อยๆ ล็อก stopper นี่ ไป ก็อย่าลืมเซตเบรก มันจะมีตัวอีกไหมนะครับ จุดนี้ อือหือ ไกลโคตร โอ้ โหมาแบบงงๆ โอ้โหลอยเลยนะครับ มาแบบงงๆผมนึกว่าติดกิ่งไม้ ลอยมาเลยแต้มแรก นึกว่าจะไม่มีตัวนะครับหมายน้ำแห้งๆแบบนี้ นี่โอ้นิดเดียวดูดูดู นี่ นิดเดียวปากนิดเดียวนะครับไป แต้มแรกลงถังกัน ย้ายใหม่ จุดนี้ไม่ได้มานานนะครับเนี่ย มันโล่งไปแล้วนะเขา พัฒนาแล้วมั้งเนี่ย ตอนแรกมันรกอยู่นะครับ ตีสองไม้ นะครับ จุดล้มๆมานะ ถ่ายรูปหน่อยไม่ได้ถ่ายนานแล้วกับพื้นนะแต่ว่าอันตรายนะ เนี่ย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 มันไม่ถ่ายละ มาดูกันนะครับนี่ ไซส์ประมาณนี้แหละ ตีไปประมาณสองไม้ ก็ถือว่าดีนะครับไซส์ดี ลายมันดำๆเนาะ โอ้ทะลุเลยนะครับ วัดเบานะวัดเบาเห็นในคลิปอยู่มันวัดไม่หนักก็นึกว่าติด กิ่งไม้ก็ลดสายวัดไป ดิ้นสะบัดขาดนะ ดีนะมันขาดข้างบนเนี่ย เนี่ยขาดข้างบนที่บอกว่าช็อกเป็นรอยนะครับนี่ แล้วก็พอดีตะกั่วหายอีกโอ้โหมันดิ้นแล้วตะกั่วมันหายนะผมก็ ถนนเนี่ยไม่รู้มันหายตรงไหน มันสีเหลืองๆ มาลองดูแป๊บนึง ถ้าไม่มีก็คงต้องใช้ตะกั่วใหม่นะพอดีผม ผมแต่งตะกั่วไว้แล้วไง เอาคำก้านสำลีไว้นะแต่ว่าไม่ได้ทำหลายอันนะ อืม ที่มันดิ้นดิ้นตรงนี้ ดิ้นร่วงตรงนี้ปุ๊บ เนาะ มันก็น่าจะสะบัดสะบัดปุ๊บ ก็ไปไหนไม่รู้ แม่ ทำกันได้อยู่นะครับ ถ้าสามสิบปอนด์มันก็อันนี้ไปหน่อยผมก็เลยไม่ค่อยใช้ มันอะไรนะ มันใหญ่ไปหน่อยหนึ่ง สอง เพราะว่าไกด์รูไกด์เรามันเล็กนะครับ มันจะชอบสะดุดหน่อยเวลาเราต่อ โอเคไป มันเป็นสระเขาไม่ใช่เลยตรงนั้นอะ โฉบอย่างห้าวเลยเด้อวางเบ็ดกันนะครับ โฉบอย่างห้าวนะครับดีนะเราตัดสินใจวัดสวนนะครับ โอ้โหดูตัวนี้ โฉบโฉบห้าวจริง ดูมัน โอ้วัดสวนโอ้ มีหลุดครับ นี่ตัดสินใจวัดสวนเข้าไป มันชิงไหวชิงพริบกันนะ พอเห็นคลิปนะไม่รู้คลิปชัดหรือเปล่านะครับ ดูมุมเดิมอีกทีนะครับ ก็อีกตัวนะครับ ตรงจุดเดิม ที่เราบอกไว้ตะกี้ อุ๊ย ดูไซส์ไซส์ก็ไม่ใหญ่นะครับจุดนี้ จุดเดิมกันเลย ก็ประมาณนี้นะครับ โฉบแรงช่วงนี้ไปลงถัง อืมอะไรเนี่ยก็เกิด โดนอะไร สายน่าจะพันกันหรือเปล่า ไม้เดียว <laughs> โอ้ดีนะครับ นึกว่าใบไม้ตอนแรก อันนี้ยังไม่เจอไซส์โดนเลยนะครับ วัดทะลุเลย โอเคครับลงถังนะ ก็ถือว่าไซส์ดีนะครับอันนี้ มา ต่อกันเลยครับเปิดผ้าปิดจมูกหน่อยนะครับผ้าบัฟหน่อยมัน รู้สึกว่า หายใจไม่ค่อยออกละ โดดขึ้นมา บนน้ำเลยเห็นปะ บอกแล้วมันต้องมีนะครับจุดนี้ผมไม่อยากส่งนะมันเป็น <laughs> เอตัวไม่ใหญ่ครับตัวไม่ใหญ่ บ้านเราก็ขึ้นมาบอกข้างบนเลย โอเคไหมล่ะ ไปแล้ว โอ้โหลื่นยังไงเนี่ย มาแบบงงๆแต่ก็ยังดีได้อีกหนึ่งแต้ม เต็มคำไหม มันไม่เห็นจริงๆนะผมนึกว่ามันอยู่ข้างบนนะตะกี้นะบนบก โอ้ทะลุนะครับทะลุข้าง งงๆวันนี้ ไป อะไร สวยๆอีกไหมนะฮะ จบนะ กลับเดี๋ยวไม่เห็นจริง ยุงเยอะด้วย ครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไปดูผลงานกันที่บ้านนะครับสี่ขีดสิบเหมือนเดิมชุดเดิมชุดมาเดี๋ยววันหลังเอา seasir ออกมาบ้างนะครับ สปินก็มีอยู่คันนึงมีชุดนึง นะเดี๋ยวอาจจะเอาออกมาบ้างนะครับ มี seasir ก็มี Cat เอ็กซ์ สอง แล้วก็มีแมนซอรี่นะครับนะอยู่ seasir มีอยู่สองชุดแล้วก็สปินก็ของ seasir เหมือนกัน นะครับผมไป อันนี้ไม่ได้โชว์ปลาสวยๆให้ดูเลยนะครับไซส์มันไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ก็เลยไม่ไม่ค่อยได้โชว์เลย โอเคนะครับนะแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับเดี๋ยวกลับไปดูผลงานกันที่บ้านนะครับเดี๋ยวเพิ่งหนีไปไหน ครับผมก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับวันนี้ก็ ไซส์ ไซส์เล็กๆนะครับ ประมาณเจ็ดแต้มวันนี้นะนะมาดูผลงานกันนะครับก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับผมจะพยายามตัดคลิปให้ไวที่สุดนะครับก็ช่วงนี้จะออกมา อ่า ไม่ได้ทุกวันนะครับช่วงแรกเราก็จะออกจันทร์พุธศุกร์ จันทร์พุธศุกร์จะหยุดนะครับก็มีเวลาให้ครอบครัว <laughs> ปกติเราออกทุกวันนะครับตอนเย็นแล้วก็ได้แค่ตอนเย็นนะครับเพราะว่าแพ็คของแพ็คอะไรไปส่ง พัสดุแล้วก็จะประมาณสักสามโมงสี่โมงนะครับ สามสี่ห้าหกประมาณสามชั่วโมงนะครับช่วงเย็นนะ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ โอเคเราก็จะออกเป็นวันอังคารที่จะไปตกปลานะครับวันอังคารพฤหัส เสาร์อาทิตย์สี่วันนะครับอาทิตย์หนึ่งเราออกสี่วันโอเคดูผลงานกันไป นะครับผมก็ผลงานปลารวมวันนี้ปลาไซส์ไม่ใหญ่นะครับมันร้อนเลยนะน่าจะเสียชีวิตไปหนึ่งตัว นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแต้มนะครับวันนี้ก็เดี๋ยว ก็มีอันเก่าตัวชุดเก่าเมื่อวานอีกเก้าแต้มนะครับเจ็ดเป็นสิบหกนะวันนี้ก็จะทำทั้งหมดนะครับสิบหก ตัวแล้วก็พรุ่งนี้เราจะตาก ทำแต่เดียวนะครับ โอเคจัดไป ฝากติดตามด้วยครับ